ป้าหนึ่งยุคไหนให้มา
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องของป้านันบอนสีนะคะ สวัสดีกับบอนสีสวยๆกันนะคะ เพื่อนๆจ๋าสำหรับวันหยุดเนาะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์อ่าท้ายเดือนกันแล้วนะคะป้านันก็จะมาจัดโปรให้เพื่อนๆนะคะ ท้ายเดือนส่งท้ายเดือนกัน ให้วันนี้นะคะ ต้นละสี่สิบเก้าบาท ซื้อครบสิบต้นป้านันจะแถมให้หนึ่งต้นนะคะ ซื้อครบสิบแถมให้หนึ่งค่าส่งก็เหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆจ๋าพื้นที่ห่างไกลก็ไม่บวกเพิ่มเนาะได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะ ต้นละสี่สิบเก้าบาท ซื้อครบสิบก็จะแถมให้หนึ่งต้นนะคะ เพื่อนๆจ๋าใครสนใจต้นไหนต้นอะไร ก็แอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลย เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ โทรมากันเบอร์นี้ แอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ถ้าชอบต้นไหนที่ป้านันเน้นว่ามีต้นเดียวหรือว่าสองต้น ถ้าอยากได้ต้นที่รีวิวก็รีบโทรมาได้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวจะไม่ทันกันเนาะใครไวใครได้นะคะ ใครชมคลิปก่อน คนนั้นก็มีสิทธิ์ได้เลือกก่อนนะคะ เพื่อนๆจ๋าวันนี้ซื้อครบสิบแถมให้หนึ่งนะคะ เป็นเป็นโปรอีกอีก นาทีทองอีก ช็อตหนึ่งนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ อ่าเดี๋ยวป้านันมาเริ่มต้นแรกให้เพื่อนๆเลยนะ ดูแล้วก็จดชื่อนะคะ โทรหาได้เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันต้นแรกเลยนะคะ อ่าต้นแรกก็สวยๆกันเลยหวานๆกัดสีหวานๆกันเลย น้องมีชื่อว่าชมพูพญาชมพูพญานะคะสี่สิบเก้าบาทนะคะสี่สิบเก้าบาท ราคาสี่สิบเก้าบาทนะคะ ซื้อครบสิบแถมหนึ่งต้นนะคะอ่าเป็นหนึ่งต้นแรกนะคะ น้องมีชื่อว่าชมพูพญา อ่าต้นต่อมานะคะ เป็นปีกกินนารีหรือว่าติงเสียเหรียญนะคะ อันนี้จะเป็นอ่าสะโพกใหญ่ๆสีชมพูจ๋าๆนะคะอ่า ต้นต่อมานะคะ น้องมีชื่อว่าทรัพย์เศรษฐี ต้นนี้ชื่อดีมากเพื่อนๆจ๋าชื่อดีมาก ชื่อแบบเป็นมงคลดีมากเลยทรัพย์เศรษฐี ยิ่งแก่ต้นนางจะยิ่งสวยมีเสน่ห์มากนะคะ ต้นนี้ชื่อนี้นะคะอ่าป้านันให้อยู่ที่สี่สิบเก้าบาทนะคะ ใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอนะคะ สั่งได้นะป้านันมีอยู่ตู้อื่นนะคะ แต่อันนี้มาจับแบบนั่นๆเนาะเพราะว่าป้านันไม่ได้เลือกไว้เนาะ เปิดตู้เอาเลยแต่ละตู้นะคะ อ่าต้นนี้น้องมีชื่อว่าสยามเพิร์ลอ่าสยามเพิร์ลก็ให้อยู่ที่สี่สิบเก้าบาทไซส์ไม่เล็กแล้วนะ เพื่อนๆจ๋าไซส์ไม่เล็กแล้วนะคะ สี่สิบเก้าบาท อ่าต้นต่อมาอันนี้จะเป็นนางวิชุดา นางวิชุดาป้ายอย่างสวยอะเพื่อนๆจ๋าป้ายอย่างสวยเลย นี่ดูต้นนี่สูงเท่าไม้บรรทัดเลยนะอ่า นางวิชุดาอ่าใครอยากได้แพ็คคู่บอกป้านันเด้อ จะเอาไปจัดฟอร์มกอไปทำอะไรได้เลยนะคะอ่าต้นนี้จะเป็นหนุมานขัดสมาธินะคะเพื่อนๆจ๋าหนุมานขัดสมาธินี่นางกัดสีสวยอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆจ๋า สวยไหมสวยไหมป้านันว่าเขาสวยนะ หนุมานขัดสมาธินะคะ อ่าต้นต่อมาอันนี้ก็สวยอันนี้ก็จะนั่นสวยเลย อันนี้จะเป็น เกาะแก้วพิสดารอ่าอันนี้ต้นนี้ก็จะเป็นใบใหญ่อลังการเลยนะเพื่อนๆจ๋ากัดสีเต็มที่นางจะใบใหญ่อลังการเลยอันนี้ก็ต้นประมาณนี้แล้วนะนี่นะ วันตุ๊บเลยสี่สิบเก้าบาทเขาอยู่ไซส์ร้อยหนึ่งนะเพื่อนๆจ๋าไปเปลี่ยนกระถางหกกระถางแปดได้เลย ต้นนี้ชื่อนี้ไซส์ใหญ่ บอกได้เลยนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นหนุมานหักดานเขาจะออกสีขาวนะคะเพื่อนๆจ๋าหนุมานหักดานนะคะ กำลังกัดสีมาแล้วจะเป็นสีขาวนะคะต้นนี้จะแผงเป็นสีขาวเลย หักด่านนะคะ ใครยังไม่มีหรือว่ามีแล้วก็อยากสะสมก็สะสมได้เลยนะคะ อ่าต้นนี้นะคะน้องชื่อว่าพระนารายณ์พระนารายณ์กับไก่แก้ว ตัวงามอ่าสองต้นคู่ป้านันก็ให้อยู่ที่สี่สิบเก้าบาทนะคะนาทีทองอีกแล้วสองต้นสี่สิบเก้าบาทนะคะ ไก่ตัวงามกับพระนารายณ์นะ ใครไวใครได้นะใครไวใครได้นะอ่าเดี๋ยวป้านันจะแบ่งไอ้นี่ ชายชนต้นใหญ่ๆให้ เพื่อนๆกัน อ่าชายชนนะคะอ่าชายชนต้นไม่เล็กแล้วนะเพื่อนๆจ๋าใหญ่แข็งแรงอ่าสี่สิบเก้าบาท หนึ่งต้นนะคะสี่สิบเก้าบาทหนึ่งต้นนะคะ แบ่งให้เลย อ่าต้นนี้นะคะต้นนี้ป้านันลืมชื่อนะเนี่ยเพื่อนๆจ๋า จะเป็นป้านันลืมชื่อจริงๆโอ้ยกัดมาใบสุดท้ายอย่างสวยเอาบอกว่าป้านันลืมชื่อต้นที่หนึ่งนะคะลืมชื่อต้นที่หนึ่งนะป้านันจะได้ไล่ดูในคลิปนะคะว่าต้นไหนที่ป้านันลืมชื่อต้นที่หนึ่งนะคะอ่าต้นนี้สี่สิบเก้าบาทสวยๆเลยเพื่อนๆจ๋าสี่สิบเก้าสวยๆเลย อ่าต้นต่อมาอึ๊บอันนี้จะเป็นบอนกาบอ่ะเดี๋ยวจะจะติดกันอีก บอนกาบบอนกาบอืมยังใหญ่เพื่อนๆจ๋า บอนกาบเทพประสิทธิ์นะคะเทพประสิทธิ์อ่าป้านันให้สี่สิบเก้าบาทอย่างใหญ่เลยนะ มันจ๋าเป็นบอนกาบบอนแข้งนะคะ บอนกาบบอนแข้งสี่สิบเก้าบาทนะคะอ่าป้านันจัดให้เลย สี่สิบเก้าบาทกันเท่านั้นเท่านั้น ใครยังไม่มี รีบโทรหารีบทักหากันเลยนะคะ อึ๊บอึ๊บอ่าอันนี้ก็เป็นจังหวัดลำพูนอ่าอีกหน้าหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นบอนใบกลมน้องมีชื่อว่าจังหวัดลำพูนตับจังหวัดนะคะอ่าใครยังไม่มีสะสมได้สะสมนะคะ สะสมได้สะสมเลยอ้าวป้านันเห็นไอ้นี่ อ่าสุนทรภู่อีกต้นหนึ่งตู้นี้นะนี่กำลังกัดสีมาแล้วนะ น้องชื่อว่าสุนทรภู่นะคะอ่า ใครยังไม่มี ที่ไลฟ์นั้นได้ไม่ครบกันอ่าตู้นี้ป้านันเห็นมีแวบๆสองต้นนะคะเห็นมีแวบๆสองต้นทักมาได้ อ่าต้นนี้จะเป็นอัมพรอ่าอัมพรนะคะอัมพรก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยน่าสะสมนะคะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆท่านใดที่ว่ายังไม่มีนะคะรีบสะสมเลยคนไหนมีก็เอาไปเป็นเพื่อนกันได้นะคะบอนตัวนี้เป็นทรงที่สวยมาก ทรงที่สวยมากนะคะ จัดกันเลยจัดกันเลย อ่าต้นนี้นะคะป้านันลืมชื่อจนนึกไม่ออกเลยนะเพื่อนๆจ๋าเขากว่าจะกัดชื่อป้านันก็ลืมไปเลยนะที่ได้มาคือได้มาตั้งแต่เบบีเล็กๆนะคะเลี้ยงได้ปีกว่าป้านันถึงได้ผ่าพอผ่ามาเจ้าของก็กว่าจะโตกว่าจะกัดสีป้านันก็เลยลืมนะคะ ต้นนี้ลืมสนิทแต่นางสวยมากนางแม่นางนี่จะกระดูกสีเขียวเม็ดไอสีชมพูจะกัดเต็มใบนะคะเพื่อนๆจ๋าแค่กระดูกสีเขียวเท่านั้นเองยิ่งแก่ต้นยิ่งสวยนะคะบอนตัวนี้ยิ่งแก่ต้นยิ่งสวยพอนั่นมาแล้วเขาจะมีติ่งหูออกนะคะเพื่อนๆจ๋าจะมีติ่งหูออกอ้าวป้านันให้สี่สิบเก้าบาทอยากลืมชื่อเนาะ บอนตัวนี้ก็น่าสะสมนะคะ สะสมได้สะสมเลยค่ะตัวนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดิ เจ้าจักรพรรดิก็ให้อยู่ที่สี่สิบเก้าบาทนะคะเพื่อนๆจ๋าเจ้าจักรพรรดิก็ให้อยู่ที่สี่สิบเก้าบาทอ่ามีสามใบสี่ใบนะคะเพื่อนๆจ๋ามีสี่ใบนี่ใบล่างสุดอยู่นี่ มีสี่ใบกัดสีสวยๆเลยป้ายสวยๆกันเลยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ ต้นนี้จะเป็นนางเสือดาว นางเสือดาวก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่อ่าเป็นบอนเก่าตัวหนึ่งที่สวยอันนี้ก็แตกกอดีนะเพื่อนๆจ๋านางเสือดาว สี่สิบเก้าบาททั้งนั้นเลยอันนี้สองฝั่งโขง อ่าสองฝั่งโขงวันนี้ป้านันเห็นต้นเดียวนะเพื่อนๆจ๋าแต่ถ้าใครจะเอาแพ็คคู่ก็บอกเนาะเดี๋ยวป้านันไปเลาะหาให้ไซส์เท่ากันนี่เลยอ่ะเดี๋ยวไปหาตู้อื่นให้นะคะอ่าใครจะเอาต้นรีวิวรีบเลย สองฝั่งโขง อุ้ยชมพูพญาต้นนี้ อ่าชมพูพญาต้นนี้ใหญ่ๆดำๆดุๆกันเลยเพื่อนๆจ๋าใครใครใครสายสีดำ ใครแดงดำนี่ชอบนี่เลย dark dark อ่าสี่สิบเก้าบาทไม่แพงเพื่อนๆจ๋าไม่แพง เพราะนางไซส์ใหญ่สำหรับต้นนี้เอา สวยๆกันเลยเต็มหน้าจอป้านันเลย เต็มหน้าจอกันเลยเนาะ อ่ะต่อมาเดี๋ยวป้านันดูสิอ่าต้นนี้จะเป็น คุณอ่าพญาจักรีพญาจักรีนะคะอ่ามีสี่ใบพญาจักรีอ่าใครยังไม่มี ใครไม่ทันคลิปก่อนๆนะคะใครไม่ทัน คลิปนี้มาแบ่งให้แล้วนะรีบตามคลิปป้านันนะ อ่าต้นนี้จะเป็น นกหัสดายุอ่านกหัสดายุก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยนะคะเพื่อนๆจ๋าที่สวยนี่ดูเม็ดจุดเม็ดดอกปลายแหลมสวยนะคะนกหัสดายุ สี่สิบเก้าบาทเพื่อนๆเอ้ย นึกถึงตอนที่ป้านันซื้อต้นละสามร้อยสี่ร้อยกับเบบีใบเดียวสองใบอ่าต้นนี้จะเป็นดอนเจดีอ่าจะดอนเจดีนะคะ ใครยังไม่มีอันนี้ก็จะเป็นบอนที่เป็นบอนขาวนะคะ น้องมีชื่อว่าดอนเจดี อ่าเดี๋ยวป้านันให้ให้มีแย่งกันให้มีแย่งกัน อ่าอันนี้จะเป็นอ่า อะไรนะป้านันลืมอีกแล้ว ป้านันลืมแล้วนี่อ่าบอนด่าง ชื่อเขาก็ดีด้วยเนี่ยนะป้านันลืมสนิทอีกแล้วอ่ะ อ่าใครนึกได้บอกป้านันด้วยป้านันลืมลืมนี่อ่ะสี่สิบเก้าบาทนะคะอ่าสี่สิบเก้าบาทหาให้เลย ไม่มีใครให้ราคานี้นะป้านันให้สี่สิบเก้าบาท อ่าต่อมาศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทองนะคะสี่สิบเก้าบาท ซื้อครบสิบเด้อซื้อครบสิบแถมให้หนึ่งต้นเลยซื้อครบสิบแถมให้หนึ่งต้นเลย อ่าอันนี้จะเป็นนางสุชาดาอ้าวหน่อขึ้นมาแล้วนะเพื่อนๆจ๋าหน่อลูกขึ้นมาแล้วนะนางสุชาดาสี่สิบเก้าบาท นางสุชาดาสี่สิบเก้าบาท อ่าต้นนี้จะเป็นหลวงราชพฤกษ์อ้าวนี่กัดสีมาแล้วแข็งแรงด้วยหลวงราชพฤกษ์นะคะยิ่งแก่ต้นยิ่งสวยนะคะเอาไปสี่สิบเก้าบาทนะคะ หลวงราชพฤกษ์ ใครยังไม่มีก็รีบกันเลยนะเพื่อนๆจ๋า อ่าต้นนี้จะเป็น อ่าต้นนี้ต้นนี้จะเป็น เขาสมิงเพื่อนๆจ๋าอ่าเขาสมิงนะคะอ่า จัดไป สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเท่านั้น ไก่เขาสมิง มีสองต้นนะเพื่อนๆจ๋ามีสองต้นนี่มีสองต้น อ่านางนางวิชุดาอยู่ตรงนี้อีกต้นหนึ่งนี่ป้ายสวยเลยเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆจ๋าสวยๆทางนั้นเลย อันนี้จะเป็นเท้าลำไพแผงเท้าลำไพแผงแผงออกแดงนางก็สวยเด้อเพื่อนๆจ๋าเอาสี่สิบเก้าบาท สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเท่านั้น อึบอ่าอันนี้จะเป็นอ้อมกอดแห่งขุนเขาเอาใครได้ไม่พอนะคลิปเมื่อวานก่อนใครได้ไม่พออ่าวันนี้มาแบ่งให้ มาแบ่งให้อีกแล้วอ่า จัดไปคลิปละหน่อยสองหน่อยนะคะอืม สี่สิบเก้าบาท ราคานี้เพื่อนๆเอ้ยถ้าไม่มีก็รีบซื้อกันเลยรีบสะสมกันเลย อ่าอันนี้จะเป็นธาตุบางแก้วนี่ต้นเบ้อเร่อเลย ธาตุบางแก้วอ่าสี่สิบเก้าบาท สี่สิบเก้าบาทใหญ่ขนาดนี้ ใหญ่ขนาดนี้เลย สี่สิบเก้าบาท อึบอึบอึบอ่าเดี๋ยวป้านันเอาไก่ อันนี้จะเป็นไก่ราชาวดีเอาใครสะสมไก่นะคะยิ่งแก่ต้นยิ่งสวยนะคะไก่ราชาวดีป้านันก็มีจำนวนเด้อป้านันมีจำนวนเด้อ ไก่ราชาวดี อึ๊บ อ่าเกาะกันต้นนี้จะเป็นหนุมานเชิญธงเอาเพื่อนๆจ๋าหนุมานเชิญธงเพื่อนๆท่านใดที่สะสมตับหนุมานเนาะอ่ามีเชิญธงด้วยนะมีเชิญธงด้วยนะคะ มันมันต้นยาวต้นสูง ป้านันไม่ถึงนี่นะคะต้นนี้อ้าวป้านันยกมาไว้นอกตู้ส่องให้เลยแคปได้แคปเลยหนุมานเชิญธงนะคะ สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะเท่านั้น เดี๋ยวมาด้านนี้กันอีกเพื่อนๆจ๋ามาด้านนี้อีกอ่ามาตู้นี้กันแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นตะวันชิงภพนะคะตะวันชิงภพอ่าใครชอบสายดุสาย dark นะคะตะวันชิงภพสวยมากต้นนี้เพื่อนๆจ๋าใครใครชอบไปสะสมนะคะเอาจัดจัดเลย ไปปล่อยต่อก็มีกำไรนะคะเพื่อนๆจ๋าอ่า อ่าต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าสังนารายเอาสังนารายก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะคะสังนารายสวยมากโตขึ้นนะเพื่อนๆจ๋า โตขึ้นสวยมากสังนาราย อ่าต้นนี้จะเป็นเทพอัศราด่างๆไปป้ายลายหินอ่อนอย่างนี้กันเลยอ่าเทพอัศราสี่สิบเก้าบาทนะคะ เทพอัศราต้นนี้จะเป็นมหาโลหะสีหวานหวานใครชอบโทนหวานนะคะชอบหวานหวาน จัดกันเลยเนอะจัดกันเลย สี่สิบเก้าบาทนะคะ เดี๋ยวป้านันพาชมอีกสิมีแพ็คคู่ไหมวันนี้มีแพ็คคู่ไหม อ่านี่พูดปุ๊บเห็นปั๊บต้นนี้จะเป็นอัมพรกับพญาพันวังนะคะกระถางนี้เอาป้านันให้นาทีทองอีกแล้วนะคะสองต้นในกระถางสี่สิบเก้าบาทนะคะสองต้นในกระถางสี่สิบเก้าบาทอัมพรกับพญาพันวังนะคะ บอกว่าแพ็คคู่นะคะ เดี๋ยวป้านันไม่ได้นั่นนะ อ่าต้นนี้จะเป็นเสือพานเสือพานแล้วก็เบบีเล็กนี่ป้านันยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะเอาไปลุ้นเอาเนาะเสือพานนะคะอ้าวสี่สิบเก้าบาทเป็นบอนที่สูงใหญ่นะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะบอนเสือพาน พอมีแบ่งกันนะคะเพื่อนๆจ๋าพอมีแบ่งเนาะ อ่าต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นมีซับนะคะ มีซับอ่ามีซับยิ่งโตยิ่งดุนะคะ จะแดงน้ำแตะน้ำตาลเข้มเลยนะ กระดูกสีน้ำตาลเข้มออกดำเลยนะเพื่อนๆจ๋า น้ำเอกระดูกเขาจะออกแบบเข้มจนดำเลย แต่พื้นใบนี่จะเป็นสีน้ำตาลเข้มเลยนะคะ สวยๆเลย สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวปนันดูอีกสิอ่าต้นนี้จะเป็นสาววารินนะสาววารินนะคะ สาววาริน ใครยังไม่มีเอาไปทำแพ็คคู่ได้นะ อันนี้แบบยิ่งโชว์กระดูกสวยเลยโตขึ้นนะคะ โชว์กระดูกงามงามเพื่อนๆจ๋า นางสวยมาก อ่ะต้นนี้ป้านันลืมชื่อนะเพื่อนๆจ๋าสวยมากถ้าใครไม่สนใจเรื่องชื่อเนาะเขามีชื่อแต่ป้านันลืมชื่อนะคะ เอาใครชอบสวยมากเพื่อนๆจ๋าดูสิเอาสี่สิบเก้าบาท มีต้นเดียวนะคะ มีต้นเดียว มีต้นเดียวนะคะ อันนี้ยังไม่มีแพ็คคู่นะคะ ต้นเดียว สี่สิบเก้าบาท อึ๊บ อ่าอันนี้ต้นต่อมาอันนี้ทรัพย์มงคลนะคะ มงคลทรัพย์หรือว่าทรัพย์มงคลอ่าจัดไป สี่สิบเก้าบาทนะคะ เดี๋ยวป้านันดูอีกไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆนะป้านันมองอยู่ อันนี้จะเป็นเหลืองนะคะ สีเหลืองจะเป็นเหลือง เงินทองนาคนะคะ เหลืองเงินทองนาคชื่อก็ดีดีนี่เพื่อนๆจ๋าเหลืองเงินทองนาคสี่สิบเก้าบาทนะคะ เหลืองเงินทองนาค อุ้ยนางกิรินีเทวีต้นนี้สวยมากเพื่อนๆจ๋า อุ้ยจะติดไหมเนี่ยอ่ะ นางกิรินีเทวีกัดสีหวานๆมาแล้วนะ สีหวานๆมาแล้วนะคะสี่ใบ ใบไอเขาเรียกอะไร หลอดที่ห้าอกกำลังแอ่นกำลังออกมาแล้วนะนี่เพื่อนๆจ๋าแหลมๆมานี่ สี่สิบเก้าบาทนะคะอืมอ่ะ ถ้าใครอยากได้ทำฟอร์มกอเดี๋ยวป้านานไปเลาะหาให้นะอันนี้มีต้นเดียวนะตู้นี้มีต้นเดียวสี่สิบเก้าบาทนางกิรินีเทวี แต่ป้านันเห็นมีตู้อื่นอีกหลายต้นอยู่นะ ถ้าใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอบอกมาได้เลยนะ มุมนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้จะเป็นวาสุกรีนะคะ วาสุกรีแผงนะคะ ต้นต้นแผงนางจะใหญ่กว่าต้นไอ้ที่ว่าวาสุกรีตัวจริงนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่นางแผงสวยเนาะอ่าอันนี้แผงสวยแล้วแข็งแรงเลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงนอกตู้นี่เป็นที่หนึ่งเลยนะเนี่ยเพื่อนๆจ๋าเอาป้านันจัดให้สี่สิบเก้าบาทไซส์ไม่เล็กแล้วนะ ไซส์ไม่เล็กแล้วอ่าสวยๆใหญ่ๆเลยใครชอบโทนหวานๆนี่นางกิรินีป้านันเห็นนี่อีกต้นหนึ่งนะใครจะไปทำฟอร์มกอได้เลยนี่ฟอร์มกอได้เลยนะคะกำลังกัดสีมาสวยๆนะคะ อ่าเศรษฐีสุพรรณเศรษฐีสุพรรณนะคะไฟใบดกๆจากอ่าสีจากสีเขียวแล้วก็จะกัดออกมาออกขาวๆเหลืองอ่อนๆแล้วกัดเต็มที่คือนางจะสีชมพูนะคะเพื่อนๆจ๋าต้นแม่เขาสวยมากนะ จะกัดสีชมพูเลยนะคะแก่ต้นเต็มที่นะคะเป็นโตเต็มวัยเต็มฟอร์มนะคะจะเป็นสีชมพูนะคะ จัดไปสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นสี่สิบเก้าบาทเท่านั้น อ่าพญาพันวังอ่าพญาพันวังพญาพันวังก็ยิ่งแก่ต้นจะยิ่งสีแบบอืมสีส้มสวยเลยนะเพื่อนๆจ๋าใบเขาจะบิดพลิ้วเลยเนี่ยจะเป็นภูเป็นลอนๆเป็น นั่นเลยนะเลาะริมใบนะคะป้านันก็ให้อยู่ที่สี่สิบเก้าบาทนะคะ ราคาแบบจับต้องได้เลยนะเพื่อนๆจ๋าราคาแบบเบาๆน่ารักน่ารักเลย ต้นนี้จะเป็นขุนสามชนอ่าขุนสามชนนะคะเพื่อนๆจ๋าขุนสามชนเห็นมีต้นเดียวนะคะด้านนี้มีต้นเดียวอ่าจัดไปใบใหญ่ๆอลังการอ่าสำหรับวันนี้เนาะป้านันก็จะบอกอ่าสองตู้พอเนาะเพื่อนๆจ๋าสองตู้ก่อนเดี๋ยววันหลังป้านันทำคลิปใหม่ให้นะเอาวันละสองตู้พอเนาะเพื่อนๆจ๋าวันละสองตู้จะได้แบบทำคลิปสั้นๆหน่อยนะคะเพื่อนๆท่านใดสนใจต้นไหนชื่ออะไรหรือว่าป้านันไม่ได้บอกชื่อแบบดูคลิปเก่าๆหรือว่าอ่าคลิป ที่ผ่านมาเนาะว่ามีชื่ออะไรที่ไม่ทันเขาก็ถามป้านันได้เนาะถ้าป้านันนั่นป้านันจะเลาะดูให้ตู้อื่นนะคะที่ว่าวันนี้ไม่ได้บอกไปในคลิปเนาะถ้านั่นก็บอกชื่อมานะแจ้งชื่อมาเนาะจะได้แบบบางคนได้ไม่ไม่พอส่งได้สามต้นห้าต้นอะไรอย่างนี้นะคะแบบอยากให้ได้เยอะๆจะได้คุ้มค่าส่งเนาะค่าส่งป้านันเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยเดี๋ยวป้านันจะโชว์เบอร์ไว้ที่หน้าคลิปนะคะหน้าคลิปหน้าไลฟ์นะคะ สนใจต้นไหนก็โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คนที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามป้านันไว้นะคะจะได้เจอแบบคลิป ดีๆได้เจอคลิปก่อนเขานะคะพร้อมๆเพื่อนนะคะ สำหรับวันนี้ป้านันก็ขอสวัสดีค่ะ